สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับผมในส่วนของแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับในส่วนของการถอนเงินในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะสอนไปในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกเนี่ยแล้วอยากจะทำการถอนเงินนะครับในส่วนของวิธีการถอนเงินเนี่ยต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีบนมือถือนะครับผมสำหรับผู้ใช้งานครั้งแรกนะครับหรือว่าเป็นคนใหม่ที่เริ่มเล่นครั้งแรกแล้วอยากจะทำการถอนเงินนะครับในส่วนของธนาคารหรือว่า Truemoney Wallet ต้องถอนเงินอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินก็เป็นแอปนี้เลยเนาะหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับหรือใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ดูให้จบก่อนหากสนใจนะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนของ Google Play Store นะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังสมัครไม่เป็นหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของวิธีการสมัครผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเราก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้เลยสำหรับคนที่เล่นครั้งแรกเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับในส่วนของขั้นตอนการใช้งานนะครับก็ทำตามขั้นตอนของเขาได้เลยนะในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูแบบคร่าวๆก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปทำการถอนเงินนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับก็คือหน้าแรกของแอปเลยนะครับก็จะขึ้นในหน้านี้นะครับก็จะมีในส่วนของเมนูต่างๆในการทำรายได้ของเราในแอปนี้นะส่วนด้านบนซ้ายมือนะครับจะมีสามขีดนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อบัญชีนะครับแล้วก็เป็น ยู ไอ ดี ของเราเนาะแล้วก็จะมีการตั้งค่าเชิญเพื่อนกรอกรหัสเชิญกรอกโค้ดอั่งเปาเหรียญเกียรติยศติดตามเราแล้วก็เป็นการเข้าร่วมในส่วนของช่องของแอปนะครับเป็น Telegram เนาะสามารถไปติดตามได้แล้วก็จะมีในส่วนของ feedback นะครับก็คือการติดต่อสอบถามหรือว่าแจ้งปัญหาต่างๆก็ติดต่อตรงนี้ได้เลยตรงรูปหูฟังเนาะแล้วก็จะมีการตั้งค่านโยบายแล้วก็ออกจากระบบนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้ผมยังไม่มีมาแจกนะครับแล้วก็มีการกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับมีของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครก็ใช้ของคนนั้นก่อนได้นะจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันสำหรับการกรอกรหัสโค้ดอั่งเปานะแล้วก็โค้ดการเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับมาดูที่เมนูที่สองในส่วนของเมนูที่สองเนี่ยก็จะมีในส่วนของแอปต่างๆนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งในการทำภารกิจได้ตรงนี้เนี่ยต้องเน้นย้ำกันนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจในส่วนของรูปแบบของแอปนะตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวเกมนะครับที่เป็นกับเหมือนกับการเดิมพันเนาะในการใช้ คะแนนหรือว่ายอดเงินดอลลาร์ในการเข้าไปเล่น ในการเล่นตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเล่นเนี่ยก็แนะนำให้เราหาข้อมูลก่อนการเล่น เพราะว่ามันเป็นยอดเงินของคุณเองเนาะคุณจะต้องยอมรับความเสี่ยงของยอดเงินของคุณด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเล่นแล้วจะได้ตลอดนะครับ อันนี้ผมจะไม่สอนวิธีการเล่นนะ ก็ไปหาข้อมูลกันเองนะครับ ส่วนตัวแอปที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ก็กดดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวแอปตัวเกมต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็แนะนำเป็นการกดเข้าไปดูตัวภารกิจก่อนว่ามันมีภารกิจอะไรบ้างนะครับ ถ้ามันมีชุดรางวัลขึ้นมาแบบนี้เนี่ย หนึ่งจุด สอง เค เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดอลลาร์เนี่ยก็กดเช็คดูข้อมูลก่อนว่าตัวภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นการดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ทำตามภารกิจตรงนี้ที่เขากำหนดเลย แต่ถ้าเป็นเกมไหนที่มันจะต้องเสียเงินในการเติมเข้าไปทำภารกิจเนี่ยก็ไม่แนะนำเนาะ เพราะว่ามันจะไม่คุ้มกับคะแนนที่เราจะได้รับเข้ามานะครับ อย่างเช่นตัวเกมเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับ ซื้อเพชร หนึ่งพัน เพชรนะครับ ก็คือเราจะต้องเติมเงินเข้าไปในเกมที่เราดาวน์โหลดมาเนาะ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเกมนะครับในการเข้าเล่นนะ ต่อมาเมนูที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงของเราที่เราได้รับตัวสัตว์เลี้ยงของเราฟรีอยู่แล้ว ทุกคนจะได้รับหนึ่งตัวนะครับตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยสามารถผลิตนะครับหรือว่าปันผลในส่วนของเหรียญคะแนนที่จะทำเป็นเงินให้เราได้ด้วยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับตรงนี้เลยกดเข้าไปนะ ทหารสัตว์นะครับตัวนี้นะครับระดับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่เลเวลเจ็ดเพิ่มรายได้ในส่วนของ skill นะครับเราจะได้รับเป็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่ระดับเลเวลของเราเลยนะครับถ้าเราต้องการอัปเกรดเนี่ยเราก็กดอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดอัปเกรดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่หน้าสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็ให้เราซื้อตัวสัตว์เลี้ยงด้านล่างนะครับโดยการใช้เพชรสีม่วงของเราในการซื้อเนาะนะครับกดซื้อแล้วเราก็จับมันรวมกันแบบนี้นะครับจับมันรวมกันให้ถึงระดับเลเวลที่สูงสุดเลยนะครับที่เราสามารถซื้อได้นะครับผมมันก็จะผลิตเพชรของเราเพิ่มขึ้นนะครับยิ่งถ้าระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะได้รับเพชรเยอะขึ้นเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ skill ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นถ้าระดับสูงขึ้นนั่นเองนะครับตัวสัตว์เลี้ยงจะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้ทำอย่างไรนะครับก็คือให้เรากดที่ตัวสัตว์เลี้ยงเนาะมันก็จะมีให้เราใช้งานนะครับหรือว่าติดตั้งนะครับแล้วก็ติดตั้งเลยมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับมันสามารถกดนะครับรับเหรียญตรงนี้ได้นะถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยกดรับได้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะได้ตามเปอร์เซ็นต์ตามระดับเลเวลของเราเนาะเก็บสะสมก่อนได้เลยนะแล้วก็ถ้ามันมีกล่องขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดรับกล่องตรงนี้เพิ่มได้นะครับแล้วก็กากบาทปิดไปนะสำหรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจรายวันนะครับเราสามารถทำภารกิจรายวันได้เลยแล้วก็รูปดอลลาร์ตรงนี้นะครับที่เป็นวงกลมเนี่ยจะเป็นการปันผลในส่วนของโฆษณาครับที่เราสามารถเข้าร่วมเงินปันผลตรงนี้ได้เงินปันผลเนี่ยก็คือการเข้าร่วมโดยการใช้คะแนนของเราเนาะแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับว่าเราจะใส่เท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อย สองร้อยแล้วแต่เราเลยนะครับกดยืนยันได้เลยนะประมาณนี้สำหรับเงินปันผลเมื่อมันสิ้นสุดในส่วนของเวลาตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะได้รับตรงนี้นะครับตรงสี่เหลี่ยมด้านล่างซ้ายมือนะมันก็จะขึ้นวิธีการทำให้เงินปันผลที่ได้เยอะเนี่ยก็คือตรงคำค้นหาตรงนี้เลยมันจะมีการเชิญเพื่อนการบรรลุเป้าหมายในส่วนของการเล่นเกมต่างๆแล้วก็ทำตามภารกิจตรงนี้เพิ่มได้นะต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สี่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ทำรายได้ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะ การทำตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับ กฎระเบียบในการเชิญเพื่อนด้านบนตรงนี้เขามีอธิบายไว้นะครับ แล้วก็เข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ในส่วนของการทำรายได้นะ จากการเชิญเพื่อนนั่นเอง วิธีการเชิญนะครับ ก็กดนะครับ เชิญชวนตอนนี้ได้เลย แล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้นะครับ ถ้าเราต้องการเป็นลิงก์นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปผ่าน Messenger หรือว่า ไลน์ ก่อนก็ได้เนาะ มันจะมีลิงก์ให้ แล้วก็คัดลอกออกมา รางวัลที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนสามารถเช็คดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะ แล้วก็มีในส่วนของข้อที่สองนะครับ เป็นการรับรางวัลอ่ะหลายระดับจากการเชิญเพื่อนนั่นเอง แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยจะเป็นการรับรางวัลจากการเชิญเพื่อนประจำสัปดาห์นะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนได้ตามลำดับตรงนี้เนี่ย เราก็มากดรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันนี้ประมาณนี้เลยนะ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรามาตรงหน้ากระเป๋าตังค์นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้กดสร้างกระเป๋า เราก็กดสร้างกระเป๋าก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทจุดสามหนึ่ง สตางค์นะครับ ถ้าคิดเป็นดอลลาร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ดอลลาร์เนาะ ก็จะมี ยู เอส ดี ที นะครับ ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็เป็นคะแนนเนี่ยอยู่ที่ สอง ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ให้เราทำการขายคะแนนก่อนนะครับ วิธีการขายนะครับ ก็ให้เรามากดที่การค้าขายตรงนี้ แล้วก็ให้เราเลือกฝั่งขายด้านล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กเป็นการตลาดนะครับ ผมราคาตลาดณปัจจุบันเลยนะครับ ให้เราติ๊กแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ขายทันทีเนาะ แล้วก็กด แม็ก ไปทั้งหมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายออกได้เลยนะครับ มันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดยืนยันนะครับ แล้วก็กากบาทปิดไปนะ เราขายเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีการติดในส่วนของดอลลาร์อยู่ที่คะแนนนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ขายออกไปทั้งหมดเนาะ มันก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า คะแนนนะครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ที่เราขายไปเนี่ย เราก็จะได้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ บวกเพิ่มเข้ามานะครับ ตามนี้ แล้วก็มาดูที่หน้าแรกนะครับ มันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะนะครับ ที่เราทำการขายไปนะครับ อันนี้คือวิธีการขายเหรียญนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราขายเป็นเงินดอลลาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรามากดที่เมนูถอนได้เลย จากนั้นนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะ หรือประมาณ สามจุดสาม บาทไทยนะครับ ก็กดเลือกวิธีการชำระเงินตรงนี้ได้เลย ในส่วนของการถอนเงิน Truemoney Wallet สำหรับมือใหม่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นทันทีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็อันนี้เป็นบัญชีใหม่เนาะ เดี๋ยวจะถอนให้ดูเป็นในส่วนของธนาคารนะครับ การถอนเงินของธนาคารเนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณเกือบ ยี่สิบ บาทนะครับผมในการถอนเงินของธนาคารนะ เดี๋ยวผมจะถอนทั้งหมดเลยนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ ก็กดเลือกวิธีการชำระเงิน ในส่วนของธนาคารนะครับ ก็จะเขียนคำว่าแบงก์ตรงนี้เลย ราคาต่อหน่วย หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เขาจะให้ rate เราอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า สตางค์ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ สำหรับใครที่ต้องการถอนเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตนะครับ ก็ต้องลองถอนดูได้นะ มันก็จะมีให้เราดูนะครับ ว่าเราจะถอนในส่วนของกระเป๋าอะไรนะครับ ในส่วนของ ยู เอส ดี ที นะครับ ที่จะเอาไปใช้งานต่อในกระเป๋าคริปโตนะ ผมเลือกเป็นธนาคารนะครับ ก็กดถัดไป กดผูกพันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นการผูกมัดนะครับ ในส่วนของเบอร์มือถือของเรานะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ของเราลงไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับ เพราะว่าตัว หกหก เนี่ยมันแทนเลขศูนย์ของเราอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของประเทศไทยของเรานะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่เบอร์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดรับรหัสยืนยันด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งในส่วนของรหัสหกหลักมาทางเบอร์มือถือของเรา แล้วเราก็เอามากรอกตรงนี้แล้วก็กดสำเร็จได้เลย โอเคนะครับ พอเรากดสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับ ให้เรากดถอนเงินอีกรอบนะ เมื่อกี้เป็นการผูกในส่วนของเบอร์มือถือของเราไว้เนาะ เราก็กดถัดไปได้เลย จากนั้นนะครับ ในส่วนของการถอนธนาคารเนี่ย ก็ให้เราเลือกในส่วนของบัญชีที่เราจะใช้ในการรับเงินเข้าในส่วนของธนาคารของเรานะ แล้วก็เลือกช่องทางในการรับเงินได้เลยว่าเราจะใช้ธนาคารอะไรนะครับหลายๆคนเนี่ยถามว่าใช้ธนาคารโน้นได้ไหม ธนาคารนี้ได้ไหม ก็ให้เราดูตามที่เขากำหนดไว้นะ ว่าเขากำหนดธนาคารอะไรไว้ เราก็เข้ามาดูก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นในส่วนของธนาคารกรุงเทพนะ แล้วก็ให้เราเนี่ยใส่หมายเลขบัญชีลงไปนะครับ ในช่องที่สอง แล้วก็เลือกเป็นชื่อนามสกุลเนี่ยให้เรากรอกเป็นภาษาอังกฤษเลยตามบัญชีของเรานะ แต่ถ้ามันใส่ภาษาไทยได้ก็ลองใส่ดูนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะอ่าโอเคนะครับ ในส่วนของการกรอกบัญชีธนาคารนะครับ ก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราตรวจในส่วนของหมายเลขบัญชีของเราให้ถูกต้องนะครับ อย่าให้มันผิดนะ ถ้าหากว่ามันผิดแล้วเนี่ยมันก็จะบันทึกเลยนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ในส่วนของการถอนเงินครั้งถัดไปนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันกรอกไปแล้วเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยมันต้องกรอกอีกรอบหรือเปล่าสำหรับเลขบัญชีนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ถอนของธนาคารบ่อยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมเลือกเป็นกรุงเทพแล้วนะครับ แต่ว่าจำเลขบัญชีไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นของไทยพาณิชย์แทนนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ อันนี้เราจะต้องตั้งนะครับ หรือว่าที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสร้างกระเป๋านะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสของเราที่เราตั้งไว้เนาะ พิมพ์ลงไปเลย โอเคนะครับ พอเราใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับ ในส่วนของธนาคารนะครับ ประมาณนี้นะ ยอดที่ถอนเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด ยู เอส ดี ที นะครับ เพราะว่ามันหักค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะครับยอดเงินรวมเนี่ยเป็นเงินบาทนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทจุดหกสตางค์นะครับ ในส่วนของเวลาการถอนเงินนะครับก็ สองทุ่มห้านาทียี่สิบสองวิ วันที่ หก เดือนหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะ บัญชีรับเงินเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ นี่คือเลยบัญชีของเรานะครับต่อมานะครับ กดย้อนกลับมาด้านบนตรงนี้นะครับ กดย้อนกลับมานะ ยอดเงินของเราเนี่ยถูกตัดยอดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า สตางค์นะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ในส่วนของประวัติการถอนเงินของเรานะ ก็ให้เราเนี่ยมากดที่การถอนเงินตรงนี้ แล้วก็ให้เรากดที่รูปนาฬิกาด้านบนขวามือตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ในส่วนของประวัติการถอนเงินของเรานะครับ ในส่วนของยอดที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ รอชำระเงิน หนึ่ง พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับถ้าเราไม่ชัวร์ว่ามันจ่ายแล้วหรือยังเนี่ยก็ให้เราตรวจสอบในส่วนของบัญชีธนาคารของเราเนาะก็คือการเข้าไปดูในส่วนของธนาคารนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของสถานะเมื่อกี้เนี่ยรอการชำระเงินผมกด refresh แป๊บหนึ่งนะครับมันก็ขึ้นคำว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันมีการแจ้งเตือนนะว่าได้ทำการขายหรือว่าโอนเงินให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คที่ธนาคารของเราได้เลยถ้ายังไม่เข้าเนี่ยเราก็ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าในระบบหรือว่าในแอปเนี่ยมันอนุมัติให้เราแล้วนะครับแต่ในธนาคารอาจจะต้องรอนิดนึงอันนี้มันแจ้งว่าโอนสำเร็จแล้วนะสองทุ่มห้านาทีที่ถอนไปนะครับนี่เราอาจจะต้องรอนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกรอบก็ได้นะในส่วนของธนาคารที่เราใช้ในการรับเงินนะโอเคนะครับในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับก็เข้าเรียบร้อยนะครับใช้เวลาในการถอนเงินเนี่ยก็ประมาณหนึ่งนาทีนะถอนไปสองทุ่มห้านาทีนะครับก็จะได้รับอยู่ที่สองทุ่มหกนาทีนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถบันทึกหน้าจอของบัญชีธนาคารได้นะแล้วก็การเซฟภาพนะครับหรือว่าแคปภาพหน้าจอเนี่ยมันก็แคปไม่ได้นะเดี๋ยวจะใช้มือถืออีกเครื่องถ่ายให้ดูนะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ